ตอนนี้เราก็ ไปปีนป้อมซูวอนกันนะครับ ก็ เป็นป้อมตั้งแต่สมัยเขาสู้รบกันนะครับ นี่ ป้อมซูวอน เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นกันครับ มันก็เดินข้างบนครับ เป็นป้อมสมัยก่อน รอบๆจะเป็นทุ่งนาป่าข้าว ข้างในครับ สถาปัตยโบราณวันนี้ตั้งแต่สมัย ที่เขาสร้างทีแรกเลยนะครับดู โอ้เราเดินขึ้นไปทางฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้ก็ไปได้ครับ น่าจะยาวฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งดีกว่า มันเป็นช่องนี้เขาไว้ยิงปืนนะครับ สมัยก่อน นี่ข้าศึกมาเขาก็ยิง ปังปังปังตรงนี้นะครับ เห็นแบบเรียงหนามาก ตอนช่วงเย็นๆน่าจะมีคนมาเดินเล่นเยอะนะช่วงนี้ เล่นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ทำไว้ดีมาก ว่าช่องแฮกุ๊ก อ๋อที่เราไปมานั่นเอง นี่คือแผนที่ ถ้าไปฝั่งที่เราไม่ไปเมื่อกี้คือ จังอันมุนเขต ไม่รู้จักคืออะไร บนก็ฮวาฮงมุน ไม่รู้จักเหมือนกัน ที่เราจะไปฝั่งนี้หกร้อยเมตร ช่องจังแดช่องจังแด นี่ก็ไม่รู้จักครับบ้านคืออะไร มาแบบ มาแบบสุ่มนะครับไม่ได้วางแผนอะไรครับ เจอที่ไหนก็เที่ยวที่นั่น สวนสาธารณะเยอะมากครับที่เกาหลี ให้นั่งพักผ่อน สวัสดิการบ้านเขาถือว่าใช้ได้ครับ อ่า นึกว่าจะสุดตรงไอ้ป้อมใหญ่ตรงนี้ ยังมีต่อไปอีกครับ สู้ครับ ไปอีกสักหน่อยครับ มีเวลาเยอะอยู่ เพราะเรามาแต่เช้า มีทางเดินให้เดินสองแบบครับ เดินเลียบไปกับป้อมตรงที่ เป็นหินครับ แล้วก็มีฝั่งตรงโน้นครับ ที่ปูเป็นพรมยาวนะครับ ไอ้คล้ายๆเชือกที่เอาไว้ดึงชักเขย่อครับ มีทางแยกไปหลายที่ด้วย แต่เราขึ้นไปตรงนี้น่าจะไปที่ที่สูง ได้ ป้อมนี้น่าจะ อ้อมเมืองเลยนะครับ ถ้าเราต่อไปเรื่อยๆ น่าจะ วนกลับมาสุดที่เดิม ในที่สุดเราก็มาถึงข้างบนแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นอีกป้อมป้อมหนึ่งนะครับ โอ้ มีคนมาถึงเยอะอยู่ สวยงามมาก มองลงไปก็จะเห็นเมืองทั้งเมืองเลย ถ้ามีเวลาบ้างก็ เดินอ้อมไปเรื่อยๆไปจากป้อม โอ้ฟ้าก็มืดแล้วฝนจะตกเปล่า เรามาถึงแป๊บเดียวเราก็ต้องรีบลงแล้วครับดูเหมือนฝนจะตกนะครับ เริ่มมืดขึ้นมาแล้ว เสียงจักจั่น ร้อง สนั่นป่าเลย